เอาใจแฟนบอลนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าหลายๆ คนหลาย ๆ จังหวัดตอนนี้มีกิจกรรมเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง นั่นก็คือการฉลองถ้วยอืม
แห่ถ้วยฉลองถ้วยลิเวอร์พูลกันค่ะมาที่จังหวัดพิษณุโลกเป็นภาพบรรยากาศที่คึกคักมากแฟนคลับฟุตบอลลิเวอร์พูลพิษณุโลกฉลองแชมป์แห่ถ้วยยิ่งใหญ่รอบเมืองพิษณุโลกเลยค่ะ ที่บริเวณสวนชมน่านที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่มีสาวสวยหนุ่มหล่อนะเขาไปรวมตัวกันที่สวนชมน่านเฉลิมพระเกียรติอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแฟนคลับฟุตบอลเขาสวมเสื้อลิเวอร์พูลรวมตัวกันกว่าสามร้อยคนได้รวมกันเป็นชมรมฟุตบอลลิเวอร์พูลพิษณุโลกจัดกิจกรรม The Kop พิษณุโลกรวมพลค่ะเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อฉลองแชมป์ของลิเวอร์พูลที่เป็นแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประเทศอังกฤษฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ในรอบ สามสิบ ปีทำให้แฟนบอลแฟนคลับลิเวอร์พูลคุณดูสิมีรถนำขบวนกันยิ่งใหญ่มากเลยนะมีรถรางด้วยทุกพื้นที่เลยนะนี่รอบเมืองพิษณุโลกผ่านหน้าบ้านคุณด้วยผ่านหน้าบ้านดิฉันด้วยนะ
ครับ อืม ครับผม
ดิฉันก็ออกไปโบกไม้โบกมือให้เขาอยู่นะจัดกิจกรรมเพื่อฉลองแชมป์กันเป็นจำนวนมากนี่ก็เป็นบรรยากาศที่อยู่รอบๆเมืองของจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ใช่แล้วครับ โดยทางแฟนคลับลิเวอร์พูลจังหวัดพิษณุโลกนะครับเขามีการจัดกิจกรรมถ่ายรูปชูถ้วยนะครับเป็นถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกจำลองด้วย มีการประกวดคอสเพลย์นะครับชิงรางวัลเสื้อแท้ลิเวอร์พูลห้ารางวัล ในธีมนักเตะลิเวอร์พูลนะครับมีขบวนแห่ เฉลิมฉลองแชมป์รอบเมืองพิษณุโลกเลยตั้งแต่สวนชมน่านเฉลิมพระเกียรตินะครับไปที่วงเวียนสถานีรถไฟ แล้วก็สะพานสูงหน้าโรงแรมท็อปแลนด์ครับแล้วก็ไปที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร ผ่านเส้นบ้านคลองนะครับแล้วก็ไปที่มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคุณไปไกลนิดนึงนะฮะแล้วก็กิจกรรมยังมีอีกนะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
กิจกรรมดูฟุตบอลนัดสุดท้ายระหว่างลิเวอร์พูลและก็นิวคาสเซิลนะครับซึ่งบรรยากาศนั้นก็เป็นไปอย่างสนุกสนานของแฟนเดอะค็อปพิษณุโลกนั่นเองโดยเฉพาะการแห่ถ้วยรอบเมืองพิษณุโลกครับก็มีทั้งแห่รถเทรลเลอร์ขนาดใหญ่นะครับรถรางท่องเที่ยวรถจิ๊บทหารขบวนรถฮาร์เลย์ครับขบวนรถยนต์กระบะระหว่างขบวนแห่เนี่ยก็มีการส่งเสียงร้องกันด้วยนะครับพร้อมทั้งชูธงลิเวอร์พูลกันอย่างคึกคักเลยครับ
โอ้ภาพบรรยากาศคึกคักมากคุณทุกๆจังหวัดค่ะไม่ใช่แค่จังหวัดพิษณุโลกนะหลายๆจังหวัดก็มีการแห่ถ้วยแบบนี้เช่นกันเป็นการฉลองแชมป์ที่ยิ่งใหญ่หลังจากที่รอคอยกันมา
อืม ครับ
สามสิบ ปีตอนนี้เนี่ยเขาคว้าแชมป์มาให้แฟนบอลได้ชื่นใจกันแล้วก็ดีอกดีใจกันไปนะ
เขาเรียกเด็กหงส์ใช่ไหมอ่าสู้ๆนะฮะนี่ต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศที่หลายๆคนเนี่ยก็ต่างสนุกสนานชื่นมื่นกันในช่วงนี้ด้วยนะเพราะว่าเป็น
ค่ะ
กิจกรรมที่เหมือนสร้างความสัมพันธ์อันดีด้วยนะของแฟนบอลเองเนี่ยก็มีหลายจังหวัดใช่ไหมนครสวรรค์ก็เพิ่งจัดไป
ค่ะ ค่ะ ใช่ที่ชัยนาทก็มีเช่นเดียวกันค่ะหลายจังหวัดเลยในพื้นที่นะหรือว่าพื้นที่ไหนของคุณผู้ชมจัดกิจกรรมแบบนี้ก็ถ่ายรูปส่งมาให้พวกเราดูผ่านทางแฟนเพจของ
ครับ
เอ็น บี ที North และ เอ็น บี ที พิษณุโลกได้ค่ะ
ใช่แล้วครับ